จากวันนี้นะครับต้นไม้แรกของเราไหนดูซิเป็นยังไงครับผมต้นไม้แรกจริงด้วยว่ะดูใบไม้ดิกลายเป็นเพชรเลยนะครับ เอาล่ะกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ไปขึ้นเริ่มเกม minecraft ไม่เองนะครับแล้ววันนี้นะครับผมเราก็มี Data Pack จะมาเล่นกันนะครับก็สำหรับ Data Pack นี้เนี่ยเราก็จะสามารถ craft ต้นไม้ใหม่ได้นะครับผมซึ่งต้นไม้แต่ละอันเนี่ยมันก็จะเป็นต้นไม้แบบ OP เลยนะครับผมเอาเป็นว่าอย่างแรกเลยฮะเดี๋ยวเรามาตัดไม้กันนิดนึงนะครับถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีครับผมเอาล่ะมาประมาณนี้น่าจะพอนะครับแล้วก็ทีนี้เนี่ยในตอนเริ่มเนี่ยเราจะมีหนังสือมานะครับผม G book ฮะไหนดูซิเอาล่ะอันนี้เนี่ยมันก็จะเป็น Data Pack นะครับผมที่เราสามารถแบบ craft custom tree ได้ฮะซึ่งสูตร craft เนี่ยมันก็จะอยู่ในนี้นะครับผมเอาไปอย่างแรกเลยอันนี้คือ fruit tree นะครับหรือแบบต้นไม้อาหารอย่างนั้นเหรอฮะจะมีเป็นแบบว่าเนื้อหมูนะครับไม้โอ๊กแล้วก็ดินนะครับผมอ่ะอย่างต่อไปอันนี้ก็จะเป็นต้นไม้แร่นะครับซึ่งใช้เพชรด้วยเหรอ iron block นะครับแล้วก็แท่งทองนั่นเองอย่างต่อไปฮะอันนี้ก็จะเป็นแบบว่า Nether Bastion Tree นะครับใช้ของเยอะเหมือนกันนะเนี่ยต่อไปก็จะเป็น Nether Fortress นะครับแล้วก็อย่างสุดท้าย End Tree นั่นเองครับผมเอาไปอย่างแรกเลยเรามาไล่แบบจาก fruit tree แล้วกันฮะซึ่งจากที่ผมดูเมื่อกี้เนี่ยเราจะต้องใช้เป็นดินใช่ไหมแล้วก็มีแบบเป็นเนื้อหมูด้วยฮะไหนดูซิแถวนี้มีน้องหมูหรือเปล่าเจอแต่น้องไก่นะครับเราต้องหาน้องหมูให้เจอครับผมเอ้ยเดี๋ยวคุณผู้ชมเราเจอแกะชมพูด้วยว่ะอันนี้คือแบบของ rare เนี่ยเฮ้ยเจอได้ยังไงครับเนี่ยขอเก็บมาหน่อยละกันครับผมเป็นของ rare ในคลิปนี้ฮะแล้วก็หาน้องหมูต่อไปคือแบบหาหมูเนี่ยที่มันเป็นสีชมพูใช่ไหมแต่ได้เจอแกะฮะนี่จะวันนี้เจอน้องหมูแล้วนะครับซึ่งมีอยู่2ตัวเองเหรอทำไมน้อยจังวะเนี่ยเอาเป็นว่าต่อยไปเลยแล้วกันครับขอเนื้อหมูหน่อยได้ไหมครับจะมาคราฟของครับผมเรียบร้อยฮะมาอีกสักตัวหนึ่งนะครับน่าจะพอหรือเปล่าเอาเนื้อหมูเนี่ยตบหมูฮะโอ้โหโคตรโหดร้ายนะครับผมอ่ะได้มา4นะครับซึ่งสูตร craft มันเป็นยังไงนะอ๋อคือมันเป็นเนื้อหมู5อันนี่หว่าแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น2 2นะครับเนื้อหมู5อันเหรอต้องหาเพิ่มอีกตัวดิซึ่งเหมือนว่าที่นี่เนี่ยมันจะเป็นเกาะขนาดใหญ่นะครับผมไม่ใช่แบบเป็นแผ่นดินหลักฮะแต่อย่างน้อยก็หาหมูได้เพิ่มครับผมมาจัดมาเลยแล้วกันน้องหมูเรียบร้อยนะครับเรามา craft กันเลยดีกว่าอย่างแรกเนี่ยก็จะเป็นเนื้อหมู5อันตรงนี้ใช่ไหมดิน2อันนะครับแล้วก็ไม้โอ๊คครับผมไหนดูซิก็จะเป็นไข่หมูนั่นเองนะครับ3 2 1กดไปเลยดิครับและนี่คือต้นไม้หมูเหรอเฮ้ยคุณผู้ชมดูดิก็จะเป็นต้นไม้ที่แบบมันจะมี spawner เต็มไปหมดเลยนะครับ spawner หมูด้วยว่ะแล้วก็ตัวนี้มีกล่องนะครับไอ้พวกนี้คืออะไรอะโอคาร่าเหรอดูดิน่ารักจัดครับเอาตกเฉยใจเย็นนะขอเปิดกล่องนะครับโอ้โหอะไรวะเนี่ยไม้อย่างเยอะนะครับดินด้วยเหรอแอปเปิลทองครับผมเฮ้ยขอแค่แอปเปิลทองก็พอแล้วเนี่ยเนื้อหมูไม่ต้องการแล้วฮะช็อตนี้ครับผมบอกได้เลยนะครับว่ารวยครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ย มีอะไรอีกไหมอ่ะก็คือมีแค่นี้เลยนะครับมีไข่ด้วยนะครับผมสำหรับไม้เนี่ยก็คือเหลือเฟือแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาหาของอย่างต่อไปดีกว่าหาไปดึงนะน่าต้องมี pickaxe ไว้ก่อนครับผมเอาล่ะสำหรับอย่างต่อไปใช่ไหมมันก็จะเป็นแบบว่า ore tree นะครับซึ่งแล้วก็ต้องหาแบบแร่เพชรนะครับผมเหล็กแล้วก็ทองนั่นเองก็คือเริ่มจากของหินก่อนเลยดีกว่าครับผมแล้วก็3อุปกรณ์ของเรานะครับจัดไปเราจะต้องมีเพชรเนี่ย5อันนะครับผมบล็อกเหล็ก2อันแล้วก็ทองอีก2นะครับเอ้ยชิวๆนี่หว่าไม่เยอะครับผมหรือเปล่าอยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะเจอเหล็กหรือเปล่านะครับตรงนี้มีฐานใช่ไหมขอหน่อยละกันซึ่งใต้ก่อนนี้เนี่ยมันก็น่าจะมีเหมืองอยู่นะครับผมเอาล่ะนี่ครับผู้ชมเจอแล้วครับโอ้โหเป็นเลวีแบบนี้เลยเหรอโคตรอลังการนะครับเอาเป็นว่าค่อยๆลงแล้วกันมาที่นี่เนี่ยน่าจะแจ่มครับผมหาเหล็กก่อนเลยเอาล่ะมาลงได้เรื่อยๆเลยนะครับเนี่ยมี gravel เหรอขอหน่อยละกันเฮ้ยเดี๋ยวนะมาตกแบบนี้เลยเหรอฮะเกินไปหรือเปล่า อะไรวะเนี่ยเจอ gravel ถล่มเฉยเลยฮะลงมาทางนี้ใหม่แล้วกันซอมบี้ถือพลั่วด้วยเหรอน่าจะไม่ธรรมดานะครับกินแอปเปิลทองแล้วก็บวกกันเลยดีกว่าครับผมมาดิขอสับหน่อยครับ skeleton เหรอโดนสับไปดิเรียบร้อยฮะขอไปดูทางเมื่อกี้หน่อยเจอ gravel ถล่มเข้าไปนะครับโอ้โหนี่ไงมันเป็นเหมืองต่อเลยนี่หว่าเหมืองใหญ่ด้วยครับนี่ไงเจอเหล็กแล้วขอขุดตัวนี้ก่อนละกันนะครับได้มาแค่2เหรอตอนนี้เนี่ยเราต้องหาทางที่แบบค่อยๆลงไปครับผมไม่งั้นก็ตายแน่นอนเรามีดินนี่หว่าค่อยๆต่อลงไปแล้วกันครับปึ๊บโอเคมาประมาณนี้น่าจะได้อยู่นะครับลงมาตรงนี้โอ้โห monster แบบเพียบเลยอะค่อยๆแล้วกันนะครับซอมบี้ villager อ๋อสับไปดิเฮ้ยเฉอตัวนี้ก็จะมีลาวาด้วยนะครับผมซึ่งตอนนี้ก็คือแบบลงมาลึกมากแล้วนะก็น่าจะมีโอกาสเจอเพชรอยู่นะครับผมขอฟาร์มเหล็กก่อนละกันเฮ้ยเดี๋ยวคุณผู้ชมตรงนี้เนี่ยเป็น spawn monster หรือเปล่าฮะน่าจะใช่นะเป็น cobblestone แบบนี้เนี่ยขอส่องหน่อยครับผมนี่ไงเจอแล้วเจ้านี้นะครับทุบตรงกลางก่อนเลยไม่เอากรงครับผมแล้วก็มีของอะไรไหมมีทอง2อันนะครับนี่ไงไม่ต้องหาเลยนี่หว่าโอ้โหแจ่มจัดแล้วก็ได้ของมาประมาณนี้นะครับโอเคทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาเผาเหล็กกันดีกว่าเอาเตาเผามาสัก2นะครับเผาไปเลยและก็อย่างต่อไปข้างใต้นี้เนี่ยอาจจะมีเพชรก็ได้นะครับเดี๋ยวขอส่องก่อนแล้วกันต้องการเพชรทั้งหมด5อันนะครับผมเพชรของเราเหรอเมื่อกี้ลองหาแล้วฮะหาไม่เจอว่ะคุณผู้ชมโอเคไม่เป็นไรเอาเป็นว่าขอที่ขุดเหล็กก่อนละกันนะครับแล้วเราเนี่ยก็จะคาบล็อกเหล็กเอาไว้นะครับผมฟืบนี่ไง2บล็อกพอดีเลยครับเหลือแค่หาเพชรแล้วแถวนี้ก็น่าจะมีแหละนะเอาว่ะเป็นบ่อลาวาด้วยฮะโคตรใหญ่นะครับผมไหนเพชรของเราเนี่ยนี่ไงเจอแล้วคุณผู้ชมไปเลยฮะมันต้องต่อมาขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยโอ้โหอย่างบนนี้ฮะเพชรก้อนแรกของเราขอดีๆนะได้มา1นะครับเอ้ยมี2ด้วยนี่หว่าจ่ายไปดิเหลืออีก3ฮะแล้วก็ขึ้นมาตรงนี้อ่ะได้เพิ่มอีกนะครับผมอีกนิดเดียวแล้วซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นเหมืองร้างด้วยนะครับข้างในอาจจะมีหรือเปล่าเหมืองร้างของเรากว้างเชียวนะฮะฟาร์มเพชรกันดีกว่านะครับแล้วก็ทีนี้เนี่ยของครบแล้วใช่ไหมกลับขึ้นไปด้านบนกันเลยไหนดูซิมันจะเป็นยังไงนะครับเพชร5อันนะครับผมบล็อกเหล็ก2อันตรงนี้แล้วก็ทองนะครับใช่ป่าวะเอ้ยสลับกันนี่หว่าบล็อกเหล็กไว้ตรงนี้ทอง2อันนะครับนี่ไงจุดนี้นะครับต้นไม้แรกของเราไหนดูซิเป็นยังไงครับผมฟืบรอบๆมาเฮ้ยคุณผู้ชมต้นไม้แรกจริงด้วยว่ะดูใบไม้ดิกลายเป็นเพชรเลยนะครับโอ้โหขอเลยครับผมสุดยอดจัดอะอะไรวะเนี่ยเอ้ยมีกล่องปะมีกล่องด้วยนี่หว่าโอ้โหนี่ไง item เพชรของเราฮะเก็บมันเลยเรียบร้อยครับผมแล้วก็บล็อกทองเหรอเอามาสักหนึ่งแล้วกันนะครับบล็อกเหล็ก1แล้วก็บล็อกเพชร1โอเคของไม่จำเป็นต้องเก็บเข้าไปเลยฮะถือว่าคุ้มแล้วแหละคุณผู้ชมที่แบบตามหาแร่มาครบฮะได้ของมา full เลยอะโอเคมาประมาณนี้นะครับขึ้นมาแป๊บนึงโหแต่ต้นไม้นี่เท่จริงว่ะตรงพื้นก็เป็นทองด้วยนะครับอะไรมันจะรวยขนาดนั้นน่ะไหนดูซิอย่างต่อไปคืออะไรครับผมก็จะเป็นแบบว่า Bastion Tree นะครับต้องมี blackstone ด้วยนี่หว่าแสดงว่าเราก็ต้องไป Nether นั่นเองครับอย่างแรกเลยเอาถังน้ำก่อนละกัน Nether เหรอชิวๆเนี่ยฮะขอถังน้ำสักหนึ่งนะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยจำได้ว่ามีแบบบ่อลาวาอยู่เนี่ยครับผมเอ้ยจริงไม่ต้องลงข้างล่างก็ได้นี่หว่าเพราะว่าตรงนี้มันก็มีฮะเอาล่ะเรามาลาดกันเลยครับผมประมาณนี้โอเคเฮ้ยจริงไม่ต้องลาดก็ได้นี่หว่าลืมมันมีวิธีอยู่นะครับแต่ไม่ได้ทำนานไงเลยลืมไปครับผมเอาเป็นว่าขุดไปแล้วกันใช้เวลานิดนึงแต่ก็ได้อยู่ฮะบล็อกแรกผ่านไป9แล้วคุณผู้ชมอีกแค่บล็อกเดียวเท่านั้นเองฮะขอหน่อยนะเรียบร้อยนะครับผมมาเจ้าวันนี้ได้แล้วฮะเก็บน้ำไปเลยแล้วเราเนี่ยก็จะมาวางตรงนี้เลยฮะ1 2แล้วก็ขึ้นมาทางนี้แล้วกันมา3นะครับแล้วก็อีก2บล็อกเอาเป็นดินแล้วกันโอเคปึ๊บโอเคครับผมเหลือแค่ไฟแช็กแล้ว flint and steel ของเรานะครับจุดไปเลยตัวพร้อมใจพร้อมจะไปเลยดีป่าวะไปเลยแล้วกันไม่ต้องกลัวหรอกฮะสิ่งที่เราต้องการตอนนี้เนี่ยนั่นคือ blackstone เนี่ยครับผมมีหรือเปล่าแถวๆนี้เฮ้ยเดี๋ยวนะใกล้ๆนี้เนี่ยมันมี Nether Fortress ด้วยเหรอฮะเวอร์เกินไปหรือเปล่า มาถึงก็เจอ fortress เลยอะแต่ว่าอยากได้ blackstone เนี่ยดิต้องหาให้เจอฮะอยู่แถวนี้อะเปล่าเหมือนจะเจอเป็น bastion เนี่ยผมช็อตนี้เนี่ยก็น่าจะได้อยู่นะครับซึ่งไอ้บล็อกที่เราต้องการเนี่ยมันคือนี้หรือเปล่าวะเดี๋ยวลองขุดดูก่อนครับ Polished Blackstone Brick เนี่ยครับผมเอ้ยเนี่ยใช่ด้วยขุดไปเลยครับผมของที่ต้องการฮะได้แล้วเอาล่ะประมาณนี้น่าจะพอนะครับแต่ว่าไหนๆเราก็มาแล้วเนี่ยขอดูแป๊บนึงมีอะไรอีกหรือเปล่าเนี่ยผมอันต่อไปเนี่ยก็จะเป็นควาร์ตเหรอแล้วก็ magma cream เนี่ยผม nether brick ด้วยโอเคได้อยู่ฮะแต่ว่าไหนๆก็มาแล้วเนี่ยขอแลกของนิดนึงแล้วกันเพราะมันต้องการแบบ crying obsidian ด้วยครับผมถ้าแลกได้เลยมันก็น่าจะง่ายดีฮะนี่ไงได้มาแล้วโอ้โหเร็วเกินหรือเปล่าได้มา7แล้วนะครับผมก็น่าจะพอแล้วแหละไปต่อไปก็จะเป็น nether brick นั่นเองครับผมขุดตรงนี้เลยแล้วกันง่ายดีครับผมปึ๊บจัดไปไม่แน่ใจว่าต้องการเท่าไหร่นะครับแต่ว่าขุดไปก่อนแล้วกันเอาล่ะแล้วก็จริงๆเนี่ยคุณผู้ชมผมลืมอะไรบางอย่างไปฮะนั่นคือ magma cream นั่นเองครับผมว่าจะมาขอซะหน่อยนะครับตรงนี้น่าจะไม่จำเป็นเท่าไหร่เอ้ยอะไรเนี่ยหาเรื่องกันทำไมสงสัยเพราะไม่มีทองจะให้นะครับอ่ะโยนไว้ก่อนแล้วกันแอปเปิลทองครับผมโอเคตรงนี้ก็ต่อไปเลยฮะผมแค่มาหาของเองครับ magma cream เนี่ยฉันขอได้ไหมนี่ไงจากวันนี้ได้มาแล้วนะครับทำไมกว่าจะ drop มันยากจังวะเนี่ยฮะก็ตอนนี้ได้มา5แล้วนะครับน่าจะพอแหละต่อไปก็จะเป็นควาร์ตครับผมถ้าพูดถึงควาร์ตเนี่ยก็ต้องมาไล่ขุดแล้วล่ะฮะไม่แน่ใจนะครับว่าต้องใช้เยอะเท่าไหร่แต่ว่าประมาณนี้เนี่ยน่าจะพอนะครับผมเอาล่ะน่าจะถึงเวลากลับแล้วล่ะเดี๋ยวมา craft ตรงจุดเริ่มเลยแล้วกันฮะสำหรับอย่างแรกนะครับผม gold nugget ใช่ไหม gold block แล้วก็ blackstone เนี่ยผม gold nugget ของเราเราก็จะแตกมาแบบนี้เลยฮะ gold block แบบนี้แล้วก็ blackstone นะครับนี่ไงไข่ piglin เหรอไหนดูซิมันเป็นยังไงครับผมมองไปรอบๆแบบนี้มาหรือยังวะเอายังไม่มานี่อ๋อเนี่ยคุณผู้ชมเฮ้ยคืออะไรวะเนี่ยต้นไม้นี่เนี่ยมันก็จะเป็นทองนะครับผมแล้วก็มี piglin เนี่ยล้อมรอบด้วยฮะแล้วมันก็กลายเป็น pig ซอมบี้นะครับไหนดูของดิเฮ้ยไข่ Ender ว่ะคุณผู้ชมแล้วก็มีแบบแร่ netherite ด้วยนะครับแจ่มแล้วจ้าวันนี้ender chest ก็มีเนี่ยผมโอ้โหสุดยอดเกินเอาบล็อกนี้มาก่อนเลยแล้วก็ทีนี้เนี่ยอันนี้ยาอะไรฮะยากันไฟเหรอเอามาทำไมวะไม่แน่ใจเลยฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรามาอัปเกรดของกันดีกว่าอย่างแรกก็จะเป็น smithing table ก่อนเลยฮะมาอัปเกรดกันดีกว่าใส่ตีบวกเข้าไปเลยกลายเป็นของ netherite นะครับแล้วก็เหลือชุดเกราะใช่ไหมของมันเต็มเกินไปหรือเปล่าเดี๋ยวต้องเคลียร์ของแล้วเนี่ยและเราก็ full netherite ไปแล้วนะครับตอนนี้ไหนดูอย่างต่อไปดิอันนี้ก็จะเป็น fortress นะครับ quartz pillar เหรอครับยังไงวะเราเป็นควาแบบนี้ใช่ปะแล้วก็อ๋อนี่ไงได้แล้วเหมือนว่ามันจะใช้ magma cream นะครับผมอยู่ด้านบนแบบนี้นะครับควาแล้วก็ nether brick ข้างๆนะครับนี่ไงได้มาแล้วเสกมาเลยแล้วกันครับผมเอาไปตรงไหนดีอะเอาไปรอบๆนี้แล้วกันนะครับไหนดูซิเฮ้ยอันนี้คือแบบเหมือนเห็ดเลยอะก็จะเป็นแบบบล็อกควาเหรอฮะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยมีหัว Wither ด้วยนะครับผมเฮ้ยคืออะไรเนี่ยโอ้โหของ netherite แบบเทพเจ้าเลยนี่หว่าน่าจะเอานี้ตั้งแต่แรกแล้วเนี่ยไปเลยมาหนึ่งอย่างแรกเลยฮะเราจะเอาของที่ไม่จำเป็นโยนไปเลยครับผมพวกบล็อกเพชรอะไรเงี้ยไม่ต้องการแล้วครับผมเอาไปเลยชุดเกราะที่ใส่อยู่ด้วยนะครับโยนไปเลยครับผมขอของใหม่หน่อยครับมีธนูด้วยนะครับโอ้โหธนูเทพด้วยว่ะโคตรแจ่มแล้วก็ตรงนี้เนี่ยสิ่งที่เราต้องการนั่นเองครับ blaze rod นะครับผมเอ้ยเดี๋ยวดิไม่ต้องนี่หว่าทำไมเราไม่เอานี้มาเลยล่ะฮะเออว่ะคุณผู้ชมแล้วก็แอปเปิลทองเนี่ยเอามาเลยฮะสักประมาณ1ชุดน่าจะพอนะครับส่วนตรงนี้เราสามารถเสกแบบ Wither เนี่ยมาตบเล่นได้นะครับวันไหนๆแล้วเนี่ยเอามาตบเล่นหน่อยละกันเรามีของเทพแล้วอ่ะไหนดูดิเราจะโหดแค่ไหนนะครับวางไปแบบนี้เลยครับผมบอส Wither ของเราวางไป3หัวแบบนี้นะครับมาจุดนี้เตรียมธนูนะครับขอลองหน่อยทุกอย่างเนี่ยมันจะเป็นแบบระดับ V เลยนะครับซึ่งก็คือระดับ5นั่นเองอ่ะยิงมาเลยครับผมมาดิ Wither เหรอเพี้ยวเฟี้ยวเหรอครับขอเกณฑ์เป็นทองมาหนึ่งเอาล่ะมาจากวันนี้โหดจะจัดนะครับไม่กลัวครับผมยิงไปเลย อัดเข้าไปดิเลือดจะเหลือครึ่งนึงแล้วเนี่ยไปดิฮะอัดธนูก็น่าตายแล้วเนี่ยหรือว่าตบดีวะตบไปโคตรเดือดอะไม่ยอมตายเหรอครับไม่ยอมตายเหรอใกล้ปิดฉากแล้วคุณผู้ชมอีกนิดเดียวครับเรียบร้อยครับผมตายไปแล้วนะครับสำหรับบอสตัวแรกเนี่ยโอ้โหชิวจัดอะพลังของเรานี่มันสุดยอดไปเลยฮะแต่ว่ามันยังไม่หมดนะครับผมขอดูแป๊บนึงนี่อันนี้เนี่ยมันจะมีเป็นแบบ crying obsidian เหรอ amethyst block นะครับแล้วก็ end stone brick ด้วยเหรอแสดงว่าเราต้องไป craft ที่นู่นดิน่าจะใช่ฮะพูดถึง amethyst เนี่ยเหมือนจะเคยเห็นอยู่นะครับมาขุดมานิดนึงแล้วกันรู้สึกว่าจะใช้5หรือเปล่าเอาใช้แค่2นี่ว่ะ crying obsidian 5นะครับแล้วก็ end stone นั่นเองมาขั้นตอนอย่างต่อไปตามหา The End นั่นเองครับผมเอ้ยไม่ใช่ดิ stronghold นะครับอ่ะไปทางนี้ใช่ไหมเหมือนจะเป็นแบบว่าทิศตะวันออกหรือเปล่าหรือตะวันตกวะ west น่าจะเป็นตะวันตกนะครับไปลุยกันเลยทางนี้ครับผมว่าแสดงว่าเราเนี่ยก็ต้องออกจากเกาะนี้นะครับผมขับเรือไว้เลยแล้วกันไปเราจะไปตามหาวันพีชนะครับ let's go คุณผู้ชมออกเรือเลยฮะทางนี้ใช่ไหมโอเคใช่ครับผมไปเลยไปเลยเอาล่ะจากวันนี้นะครับเอ้ยเลี้ยวขวาเลยนี่หว่าอาจจะใกล้แล้วหรือเปล่านะครับเลี้ยวขวามาทางนี้นะครับเอ้ยแต่แบบเอาจริงนะผมมาเป็นพันบล็อกแล้วอะแต่ว่ามันก็อยู่กลางทะเลอยู่เลยฮะแสดงว่ามันก็ต้องอยู่ข้างใต้นี้แหละหาก่อนหาก่อนตอนนั้นมีเรือด้วยฮะฟืบไปทางนี้เหมือนจะลงแล้วนะครับผมไม่มีทางเลือกแล้วฮะลงตรงนี้เลยก็ได้มา let's go แล้วก็อุดบล็อกด้านบนไว้แล้วกันครับไปไหนดูซิ stronghold เนี่ยอยู่ข้างล่างนี้จริงหรือเปล่านี่ไงเจอแล้วนะครับตกลงมาแบบนี้เลยเหรอเอาล่ะอย่างต่อไปเนี่ยเราก็จะตามหาห้องนั้นฮะไอห้อง portal ของเรานั่นเองซึ่งโอ้โหอันนี้โดนอุดนี่หว่าไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ไหนวะฮัลโหลอยู่ข้างใต้นี้หรือเปล่าอาจจะใช่นะครับเนี่ยและเราก็มาถึงจริงด้วยนะครับอย่างแรกเลยขุดอันนี้ก่อนเลยครับผมเฮ้ยอะไร silverfish ไม่เอาดิฮะไม่เอาเอาเป็นว่ารีบวางรีบไปดีกว่านะครับไม่ save ด้วยห้าวพอครับผมเจ้าวันนี้แบบห้าวจัดอ่ะของพวกนี้ทิ้งไปเลยแล้วกันโอเคเจ้าวันนี้นะครับตัวพร้อมใจพร้อมโดดกันเลย let's go โอเคมาโผล่อยู่ข้างใต้นะครับขุดขึ้นแป๊บนึงแล้วก็อันนี้เนี่ยโยนไปเลยแล้วกันเกะกะครับผมตอนนี้ที่เราต้องการเนี่ยก็คือ craft ต้นไม้อย่างสุดท้ายก่อนฮะซึ่งมัน craft ยังไงวะ end stone brick นะครับอ๋อนี่ไงเฮ้ยจริงน่าจะพอแล้วปะว่ะพอแล้วครับผมเดี๋ยวขึ้นมาปุ๊บ craft เลยแล้วกันต้นไม้เนี่ย craft เป็นกล่อง craft เอาไว้มังกรเองโดนแน่ของอย่างสุดท้ายของเราเนี่ยผมว่าโหดแน่เลยว่ะโอเคขึ้นมาเนี่ยผม end stone brick 2อันนะครับ amethyst แล้วก็ crying obsidian ครับผมจัดไปนี่ไง axolotl เหรอไหนดูได้ต้นไม้เป็นไงครับเอ้ยคุณผู้ชมดูต้นไม้ดิกลายเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่คืออะไรฮะโยคันโยเหรอจับไปดิครับเฮ้ยลุง villager นะครับแลกอะไรอ่ะอ๋อนี่ไงมีแลกอ่ะ elytra นะครับผมมีแลกเตียงด้วยโคตรแจ่มเดี๋ยวนะอยากได้เตียงอ่ะขุดอันนี้มาแลกได้เลยนี่หว่าใช่ปะว่ะคุณผู้ชมแจ่มจัดฮะโอเคโอเคเอาของมาแลกแป๊บแล้วเราจะได้เตียงมาระเบิดนะครับแป๊บนึงนะไอ้ลุง villager มานี่ก่อนเอาเตียงใช่ไหมแล้วก็พลุนะครับผมแป๊บนึงใช้เป็น brick นะครับพอหรือเปล่าวะ20อันอ๋อโอเคนี่ไงแล้วก็ crying obsidian มันไม่พอว่ะเอาไงดีวะแย่แล้วอ๋อนี่ไงด้านบนนี้มันก็มีนี่หว่าได้มา11แล้วนะครับไหนดูซิแลกได้หรือยังนะครับผมลุงนี่ไงพอแล้วผมได้ปีกมาแล้วเจ้าวันนี้ได้เวลาซิ่งฮะเรามาซิ่งกันเลยดีกว่าใส่แทนตรงนี้เข้าไปนะครับผมจอบก็คงไม่ต้องแล้วแหละโยนไปเถอะใส่ปีกเข้าไปแล้วก็พุ่งไปเลยครับผมเฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้เราชนมังกรด้วยเหรอเราก็จะไล่ยิงให้หมดเลยครับไอ้ป้อมพวกนี้เนี่ยยิงเข้าไปนะครับผมเปิดก่อนได้เปรียบคือเฉอ ระเบิดไปให้หมดครับโอ้โหชิวจัดเลยคุณผู้ชมพอบินได้เนี่ยเหลือแค่อันนี้นะครับแล้วก็อีกนิดเดียวแล้วมันจะมีแบบอันที่มันอยู่ในเสาอะตรงนี้ใช่ไหมกรงเหล็กนะครับแล้วก็ใส่เป็นเกราะไว้แล้วกันนะผมอ่ะกันตายฮะระเบิดไปเลยโอเคลงมาแล้วครับโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บใจเย็นนะระเบิดไปก่อนแล้วกันโอเคลงมาตรงนี้นะครับเกือบตายว่ะแอปเปิลก่อนเลยเหลือยิงธนูใส่มันแล้วว่าไงมังกรเอ็งฮิวไม่ได้แล้วนี่ก็โดนเข้าไปดิครับเอาล่ะดอกแรกของเรานะครับโอ้โหสะดุ้งเลยเนี่ยลงมาตรงนี้ใช่ไหมมีเตียงนะครับผมวางไว้ตรงนี้เลยระเบิดไปดิครับเจ็บครับผมอีกดอกนึงเป็นไงโคตรเจ็บนะครับฟืบกินแอปเปิลทองไว้เตียงนี่มันสะใจจริงๆว่ะแล้วก็ยิงตอดไปฮะเอ้ยวนมาเร็วจังวะอยากตายเหรอซัดธนูไปก่อนนะครับแล้วพอมันหันมาเนี่ยเราก็ระเบิดไปดิครับผมอีกเตียงนึงอีกเตียงนึงวางไว้ตรงนี้นะครับระเบิดไปเจ็บจริงอะไรจริงฮะช็อตสุดท้ายนะครับเรามาปิดเกมกันเลยดีกว่ายิงไปยิงไป Avenger Endgame ให้ช้าเรียบร้อยฮะเหล็กตั้งเตียงหนึ่งนะครับผมเก็บเอาไว้ไปนอนนู่นแล้วกันและเราก็ฆ่ามันเป็นที่เรียบร้อยนะครับจากวันนี้โดดกลับเลยแล้วกันครับผม let's go มาดิครับและเราก็จะมาโผล่ตรงจุดเริ่มต้นนั่นเองอ่ะวางเตียงแล้วกันครับผมเอาละฮะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับก็ถ้าใครอยากเล่น Data Pack นี้ตามผมเนี่ยผมลิงก์โหลดก็อยู่ใต้คลิปเลยฮะสามารถไปโหลดมาเล่นได้เลยครับผม